สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อเจ็ดค่ะ พวกท่านที่เป็นสามีก็เช่นกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในฐานะที่เธอเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และจงให้เกียรติเธอในฐานะที่เป็นทายาทร่วมรับชีวิตอันเป็นพระคุณ เพื่อคำอธิษฐานของพวกท่านจะไม่ถูกขัดขวาง อัครสาวกเปโตรเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการได้รับคำตอบในการอธิษฐานของเราทั้งหลาย เราเชื่อเช่นนี้หรือไม่ อัครสาวกเปโตรกล่าวว่าบรรดาชายที่เป็นสามีนั้นต้องอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจ ต้องให้เกียรติภรรยาในฐานะที่ภรรยาเป็นทายาทร่วมรับชีวิตกับสามี ให้เรานึกย้อนไปถึงในปฐมกาลว่าอาดัมกระทำเช่นไรกับเอวาในคราวที่พระเจ้าตรัสถามเรื่องที่อาดัมกินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว อาดัมตอบพระเจ้าว่าหญิงที่ท่านประทานให้นั้นชวนให้รับประทานผลไม้นั้น อาดัมให้เกียรติเอวาในฐานะทายาทร่วมชีวิตหรือไม่ ความจริงแล้วเราเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้าประสงค์ให้อาดัมรักและให้เกียรติเอวาในฐานะคู่ชีวิตร่วมเป็นทายาทของพระเจ้า แต่อาดัมหลังจากรับประทานผลไม้นั้นก็คงคิดเองว่าคำตอบที่อาดัมตอบพระเจ้าคือความจริง แต่ในความจริงนั้นอาดัมไม่ได้ให้เกียรติแก่เอวาหรือปกป้องเอวาในฐานะภรรยาเลย เมื่อเราทบทวนที่มาที่ไปและเรียนรู้พระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อบรรดาคริสเตียนทั้งชายและหญิงที่มีบทบาทในการเป็นสามีและภรรยานั้น เราสมควรต้องพิจารณาตนเองให้รอบคอบอย่างตรงไปตรงมาอีกครั้งว่าเราเป็นสามีหรือภรรยาที่ดีตามพระประสงค์ของพระเจ้าหรือยัง ประเด็นที่น่าคิดคือ อัครสาวกเปโตรยังกล่าวว่าสามีคนใดที่กระทำตามคำสอนนี้จะส่งผลให้คำอธิษฐานของท่านไม่ถูกขัดขวาง ทำให้เห็นภาพคู่สมรสหลายคู่ในคริสตจักรของทุกคริสตจักรที่ดำเนินชีวิตรับใช้ติดตามพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อและเต็มล้นด้วยพระพรที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานชัดเจน พระคัมภีร์เป็นจริงเสมอ เราเชื่อเช่นนี้หรือไม่ ขอพระเจ้าประทานพระพรเต็มล้นตามคำอธิษฐานอ้อนวอนของทุกคู่สมรสที่ให้เกียรติแก่กันและกันตามคำสอนของพระเจ้าตลอดไป ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน